สวัสดีครับ ทั้งผู้สนใจในธุรกิจ saivian นะครับ แล้วก็สมาชิก saivian ทุกท่านด้วยเลย ผมยงยศจันทนเสวีครับ วันนี้มาพบกันเป็นคลิปที่สอง ก็ประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับ เกือบจะเต็มสองอาทิตย์ละ หลังจากที่คลิปแรกได้มาอธิบายเนื้อหาเบื้องต้นไป ก่อนอื่นเลยครับ มาแสดงความดีใจกับผมก่อน สองอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้เริ่มมีรายได้เริ่มต้นเล็กๆน้อยๆอยู่ที่วันละร้อยเหรียญได้ละ รวมวันละร้อยเหรียญละ เจ้าหนี้นะครับ อย่าเพิ่งติดต่อมานะฮะตอนนี้ เอาเป็นว่าให้ได้มากกว่านี้ก่อนแล้วติดต่อมานะครับ จะเคลียร์ให้ครบทุกท่านเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ทุกๆวิวที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ สองพัน กว่าวิวละ ยังไม่ถึง สอง อาทิตย์เลย saivian เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีคนให้ความสนใจนะ ถ้าเกิดเราเริ่มต้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ก็อาจจะมีรายได้แบบเดียวกันไปแล้วนะฮะ บางท่านตกใจเลยนะครับ อะไรกัน สอง อาทิตย์ขึ้นร้อยเหรียญได้ด้วยเหรอ นี่เลยฮะ ยังจำคลิปที่แล้วกันได้ไหมครับ ถ้าเกิดจำกันไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงอัตราการเติบโตของ saivian ไว้ ว่ามีจำนวนสมาชิกอยู่ตอนนั้นเนี่ย สองสัปดาห์ที่แล้ว เจ็ดแสน กว่า member แต่ตอนนี้ครับ ปัจจุบันนี้ล่าสุดที่ทำคลิปเนี่ย คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสามครับ จาก เจ็ดแสน ขึ้นมาเป็น เก้าแสนเก้าหมื่น นะฮะ ไม่ต้องแปลกใจเลยครับ ทำไมตัวเล็กๆน้อยๆแบบผมเนี่ย ถึงมีรายได้ ขึ้นมาได้วันละ สามพัน กว่าบาท ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าค่อนข้างจะอยู่ในแผนนะฮะ เพราะว่าเครื่องมือที่ saivian ใช้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปคราวที่แล้วครับ ว่าตัว Cashback เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ทำให้มีผู้สนใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับ saivian เติบโตแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว นะฮะ ส่วนคลิปนี้ครับจะเป็นในส่วนของการขยายความของคำว่า Cashback หลายๆท่านจำได้ที่ผมบอกไว้ว่าตัวหนังสือสีขาวหน้าคำว่า Cashback ของคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าให้ศึกษาโดยละเอียดนะ ก็มีคนติดต่อมาเยอะมากฮะ เรื่องสอบถามว่า อีศึกษาโดยละเอียดเนี่ยมันคืออะไร มันมีอะไรเป็นเนื้อหาบ้าง แรกๆก็ตอบได้สบายๆครับ หลังๆมาชักจะเยอะ ด้วยความขี้เกียจครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกๆท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสมาชิกที่อยากจะส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งจะได้รับคลิปนี้นะครับ ได้มาเรียนรู้ไปพร้อมกันครับว่าเงื่อนไขในรายละเอียดลงลึกลงไปอีกหน่อยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไรที่ขอ cashback ได้ อะไรไม่ได้ มีอะไรเป็นพิเศษบ้าง เงื่อนไขของมูลค่าในใบเสร็จ เงื่อนไขของการจ่ายเวลาที่จะได้รับ cashback การเอาเงินออกทุกอย่าง ผมจะรวมเอาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ ค่อยๆไป ผมจะไปช้าๆนะฮะ เป็นการร่วมกันทำความเข้าใจละกัน โอเค เริ่มกันเลยครับผม เริ่มจากอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างแล้วอะไรเป็นพิเศษนะครับในการจะขอ cashback มีภาษาอังกฤษครับอยู่หน้าเว็บไซต์เลย ทุกเรื่องที่ผมกำลังเอามาพูดอยู่ตรงนี้นะครับจะมีข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าผมจะมโนนึกออกมาแล้วมาพูดเองนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับได้อะไรบ้าง ส่วนที่เราสามารถนำค่าใช้จ่ายมา cashback ได้นะครับมีเยอะมากเลยครับเขาเรียกรวมๆว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ร้านเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าปั๊มน้ำมันร้านอาหารร้านของชำซื้องานศิลปะร้านขายยาหรือบริการทางการแพทย์เอารถไปซ่อมโรงหนังเครื่องประดับกับอีกเยอะแยะมากมายฮะ พวกนี้ทั้งหมดถ้าเกิดว่ามันคือการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราสามารถที่จะขอ cashback ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับส่วนที่ไม่สามารถจะขอ cashback ได้ อันนี้สำคัญเลย คือการซื้อที่ไม่มีหน้าร้านครับเพราะว่าในส่วนของ saivian เนี่ยเขาต้องการภูมิศาสตร์ในการซื้อของของเราเพื่อที่จะนำไปประกอบให้ ลูกค้าของ saivian เนี่ยได้รับทราบว่ามีความเคลื่อนไหวทางการเงินแบบไหนบ้างทั่วโลกเพราะฉะนั้นการซื้อของที่ไม่มีหน้าร้านจึงไม่สามารถจะขอ cashback ได้ คำว่าไม่มีหน้าร้านมันรวมถึงตรงไหนบ้างผมว่าทุกท่านรู้แหละนะครับค่าบริการครับค่าบริการต่างๆยกตัวอย่างสมมุติเราเอารถไปซ่อม ค่าอะไหล่รถยนต์ขอ cashback ได้ครับแต่ค่าแรงในการซ่อมขอไม่ได้นะฮะ แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มหนี้สินกลุ่มหนี้สินก็ไม่สามารถที่จะขอ cashback ได้เช่นผ่อนบ้านผ่อนรถพวกนี้ไม่ได้ฮะ ต่อไป จะมีในส่วนพิเศษอีกส่วนหนึ่งครับคือในส่วนของการเดินทางด้วยเครื่องบินและโรงแรมอันนี้เนี่ยมันจะถูกกำหนดเป็นมูลค่าขั้นต่ำในใบเสร็จที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยผมจะพูดว่าเรื่องของมูลค่ากำหนดในใบเสร็จหรือใบสลิปฮะ ทางบริษัทกำหนดเอาไว้ครับว่าใบเสร็จหรือสลิปที่จะส่งเข้าไปขอ cashback นะครับ จะต้องมีจำนวนมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าดอลลาร์ ไม่เกินสามร้อยดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยห้าดอลลาร์ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทว่างั้นเถอะ แสดงว่าในใบเสร็จของเราเนี่ย จะต้องอยู่ในช่วงมูลค่านี้นะครับถึงจะขอ cashback ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบพิเศษที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะคือแบบตั๋วเครื่องบินกับโรงแรมอันเนี้ยขั้นต่ำของใบเสร็จจะต้องอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบดอลลาร์ ไม่เกิน สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หมายความว่าถ้าเกิดผมจะขึ้นเครื่องบินแบบ low cost เดินทางเที่ยวเดียวประมาณ หนึ่งพัน บาท อันเนี้ยเอามาเบิกไม่ได้นะครับเอามาขอ cashback ไม่ได้แต่ถ้าเกิดรูดแบบไปกลับเลย อยู่ในมูลค่า สองพัน บาทอ่ะมันเกินห้าสิบเหรียญอันเนี้ยขอ cashback ได้ครับ นะฮะรวมแล้วในหนึ่งใบเสร็จไม่เกิน สามพัน ดอลลาร์ครับก็จะสามารถขอ cashback ได้ คราวนี้เรามาดูระยะเวลาครับ ว่าในช่วงเวลาที่เราส่งใบเสร็จเข้าไปแล้วเราจะได้รับ cashback กลับมาเมื่อไหร่ อันนี้คนถามเยอะมากนะฮะ จะดูตามภาพเลยนะครับ วันที่เราเริ่มต้นสมัครครับ นั่นหมายถึงวันที่เราเริ่มที่จะมีสิทธิ์ขอ cashback ได้ละนะครับ ในช่วงวันนี้ในช่วง สามสิบ วันตรงนี้ เราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของบริษัทฮะ เพื่อที่จะถ่ายรูปสลิป เดี๋ยวจะมีการอธิบายอีกทีหนึ่ง มีคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกมาต่างหากเลย ว่าใช้งานแอปพลิเคชันนี้ยังไง เราสามารถที่จะส่งสลิปนะครับ หรือใบเสร็จตรงนี้เนี่ยเข้าไปได้ตลอดเวลาครับ ไม่จำกัดตัวจำนวนใบเสร็จนะฮะ ส่งเข้าไปเลย ใบเสร็จที่บอกว่าไม่จำกัดจำนวนที่ให้ส่งเข้าไปนะครับ ภายใน สามสิบ วันนี้เนี่ย เขาไม่จำกัดจำนวนใบเสร็จครับ แต่บริษัท saivian จำกัดจำนวนสาขาที่เราใช้กับร้านค้าฮะ อ่ะ ผมขยายความให้ยกตัวอย่างผมไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปั๊มหนึ่งปั๊มปตทแล้วกัน ผมไปเติมที่ปตทสาขารังสิต วันนี้เติมไป หนึ่งพัน บาท อันนี้นับเป็นหนึ่งบิลของผมละ วันพรุ่งนี้ครับ ผมไปเติมที่ปตทลำลูกกา อันนั้นน่ะนับเป็นแห่งที่สองของผมแล้วนะครับ บริษัทกำหนดว่าใน สามสิบ วันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะส่งใบเสร็จของร้านค้าได้ทั้งหมดไม่เกิน สิบ แห่ง เราก็ต้องมาบริหารเราดีๆนะครับ ว่าในส่วนของ สิบ แห่งนี้เนี่ย เป็นร้านที่เราใช้จ่ายประจำขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเรากลับไปใช้ ผมกลับมาเติมน้ำมันที่ปตทรังสิตอีกทีนึง คราวนี้เขาไม่ได้นับแห่งเพิ่มครับ เพราะมันคือแห่งเดิมที่เติมไปแล้ว ก็จัดได้เต็มที่เลย จะส่งไปกี่สลิปก็ว่าไป ภายใน สามสิบ วันครับ เราส่งไปเรื่อยๆ พอครบ บริษัทก็จะเริ่มทำการคำนวณ จะเริ่มวิเคราะห์สลิปและใบเสร็จของเราครับ เพื่อที่จะทำการอนุมัติ cashback ตรงนี้เนี่ยมีระยะเวลาการรออยู่ประมาณ สามสิบ วันครับ พอเรารออนุมัติ cashback ครบ สามสิบ วันถัดไป เราก็สามารถที่จะได้รับ cashback เข้ากระเป๋าแล้วฮะ พอครบกำหนด สามสิบ วันนะครับ ตั้งแต่วันที่เราเริ่มขอ cashback ไป บริษัทจะทำการคำนวณวิเคราะห์สลิปแล้วก็ใบเสร็จครับ เพื่อที่จะอนุมัติ cashback มาให้เราเนี่ยแหละ ในขั้นตอนนี้เนี่ยใช้เวลารออนุมัตินะครับ อีก สามสิบ วันฮะ แสดงว่าพอครบกำหนด หกสิบ วันของเราตั้งแต่วันที่เราสมัครเข้ามา ยื่นขอ cashback แล้วก็ถึงวันอนุมัติ นี่แหละครับ จะถึงวันที่เราได้รับ cashback เข้ากระเป๋าครับผม ซึ่งตัวบริษัทเนี่ยในวันที่เขาอนุมัติของเราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ว่าเราจะได้รับ cashback กลับมาเท่าไหร่ บริษัทมีเงื่อนไขข้อนี้ด้วยครับ ไม่ว่าตัวยอดของใบเสร็จที่เราส่งเข้าไปจะเท่าไหร่ก็ตามแต่ในเดือนนั้น บริษัทจะให้ cashback สูงสุดครับกลับมาในกระเป๋าเราเนี่ยไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับ ต่อเดือน หมายความว่าไม่ว่าเราจะทำ cashback กลับไป ห้าร้อย ดอลลาร์ ถึงเวลาวันที่เขาจ่ายเขาจะจ่ายให้เนี่ยสามสิบวันเนี่ยคือสองร้อยห้าสิบ ส่วนยอดใบเสร็จที่มันเกินไปก็จะถูกยกไปรอคำนวณในเดือนต่อไปฮะถ้าเรายังมีสิทธิ์ส่งสลิปของเราปกติ แสดงว่าเราก็ใช้จ่ายตามชีวิตประจำวันไปนั่นแหละเขาจะคืนให้กับเราเดือนหนึ่ง อยู่ที่สองร้อยห้าสิบดอลลาร์ครับไม่เกินนี้สองร้อยห้าสิบดอลลาร์ถ้าคูณสามสิบห้าก็ร่วมเดือนละประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาท ซึ่งเทียบกับค่าสมาชิก วี ไอ พี ก็ผมว่าคุ้มนะ จากที่เราไม่เคยได้รับส่วนนี้ตอนนี้เราได้รับกำไรกลับมาร่วม สี่พัน บาทเหมือนกันนะครับโอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วครับเราได้เงินเข้ามาในกระเป๋าแล้วนะเราได้เงิน cashback ที่อนุมัติมาเรียบร้อยคราวนี้วิธีการนำเงินออกจากระบบครับจะมีอยู่สามทางหลักๆก่อนตอนนี้ นะครับเงินในระบบที่เราได้ cash back กลับมาเนี่ยเราสามารถนำมาต่ออายุครับเพื่อที่จะรับสิทธิ์ cash back ในเดือนต่อๆไปของเราได้อันนี้ทางที่หนึ่งเลยไม่ต้องควักกระเป๋าตัวเองอีกแล้วส่วนทางที่สองฮะเราสามารถสั่งซื้อบัตร Mastercard นะครับของบริษัทจะเห็นในภาพเนี่ยจะมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งก็แบบปกติทั่วไปครับส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยสำหรับสมาชิกที่มีรายได้ค่อนข้างสูงละนะฮะก็จะได้รับบัตรใบสีทองล้อมเพชรอันนี้แหละ เราสามารถสั่งถอนเข้าบัตร Mastercard ของเราได้ครับหลังจากที่เราสั่งซื้อบัตรใบนี้จากบริษัทแล้ว นะฮะแต่คราวนี้เนี่ยเวลาเราเอาไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วโลกตู้ไหนก็ได้ จะมีค่าธรรมเนียมครับซึ่งบริษัทจะคิดค่าธรรมเนียมครั้งละห้าดอลลาร์สหรัฐ โอ้โหครั้งละเท่าไหร่ครับห้าคูณสามสิบห้าตอนนี้ครั้งละเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถอนได้ขั้นสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อครั้ง ก็ถ้ามีตังถอนขนาดนั้นก็ห้าเหรียญก็ให้เขาไปเถอะเนาะ หรือบางคนครับมีบัญชีบิตคอยน์อยู่นะครับมีบัญชีบล็อกเชนอยู่ก็สามารถที่จะแปลงค่าเงินจากในระบบที่เราได้รับกลับมาเนี่ยเข้าไปสู่บัญชีบิตคอยน์ของเราได้คราวนี้ท่านอยากจะไปใช้อะไรก็เอาไปใช้ต่อเนื่องได้เลย โอเค ตอนนี้เรารู้หมดแล้วครับผมคร่าวๆไปแล้วอะไรบ้างที่ขอ cashback ได้อะไรไม่ได้ เงื่อนไขในการ ยื่นส่งใบเสร็จนะครับว่าต้องมีมูลค่าในใบเสร็จเท่าไหร่เงื่อนไขเวลาที่เขาใช้ในการคำนวณเงื่อนไขในการที่เขาจะจ่ายกลับมาสูงสุดต่อเดือน นะครับวิธีการเอาเงินออกเรารู้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละคนจะมีคำถามแหละ รายการนี้จ่ายได้ไหมดูหนังแล้วขอคืนได้ไหมรายการนั้นจ่ายได้ไหมผมแนะนำแบบนี้นะ ฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ต้นนะ แล้วใช้ ความรู้สึกส่วนตัวของเราเนี่ยตอบคำถามของเราเองก่อนว่า เรื่องที่เรากำลังจะถามใบเสร็จมูลค่านั้น รายการนี้ที่เรากำลังจะถามมันอยู่ในเงื่อนไขข้อกำหนดที่เรียกกันว่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือไม่ หรือเป็นการใช้จ่ายเพื่อไปทำการค้าต่อ ร้านค้านั้นรวมหรือไม่ทุกอย่างครับ ตีความตามคำพูดตีความตามตัวอักษรเลยฮะ แล้วใช้วิจารณญาณของเราเนี่ยแหละในการตัดสินก่อน ถ้าเกิดเรามั่นใจว่ารายการพวกนั้นถูกต้องตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดส่งไปเลยครับ ยังไงเขาก็อนุมัติ แต่ถ้าหากไม่มั่นใจก็ส่งเข้าไปเลยครับ ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่อนุมัติรายการนั่นเองแหละ วิดีโอนี้ทำขึ้นมาสั้นๆครับ เพื่อที่จะให้อธิบายไปส่งต่อกันได้ ส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวพบกันอีกครั้งในวิดีโอถัดไปนะฮะสำหรับวันนี้ผมยงยศครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่รับฟังจนจบครับผม